สวัสดีค่ะมื้อนี้เกษตรพอเพียงพามาเลาะสวนเงาะค่ะพี่น้อง ปีนี้แล้งคักแล้งแน่เงาะยืนต้นตายเบิด ต้องให้คนมาโค่นทิ้ง บ่มีน้ำ บ่มีน้ำหดค่ะพี่น้อง ยืนต้นตายเบิด เงาะปีนี้ อันนี้เงาะพันธุ์โรงเรียนค่ะพี่น้อง ต้นนี้เงาะเงาะบ้าน เนี่ยต้นยาง ยางหน้าพี่น้อง อายุ ห้าร้อยกว่าปีแล้วมีสองต้นคู่กัน เพราะว่าเพิ่นห้ามตัดเนาะ ต้องปล่อยให้ยืนต้นยืนสิละ พามาเบิง สวนเงาะค่ะพี่น้อง แล้งคักแล้งแน่ปีนี้ แล้งน้ำก็บ่มีแห้งขอดเบิด เป็นทั่วประเทศค่ะพี่น้องปีนี้แล้ง พวกที่เหลือก็ออกดอก ตอนนี้เงาะโรงเรียน ออกดอก ก็ต้องให้น้ำสปริงเกอร์เอาค่ะพี่น้อง สปริงเกอร์สองหัว ปุ่นน่ะเงาะ สีทองกำลังติดหน่วย เดี๋ยวเขาข้ามฝั่งไปเบิ่งเงาะสีทองกันค่ะ ต้นนี้เงาะโรงเรียนค่ะพี่น้อง ปีที่แล้วได้หาตะกร้า กำลังสิออก ช่อกำลังสิบาน ข้ามฝั่งไปเบิ่งเงาะสีทองค่ะพี่น้อง